SUV คันใหญ่นะ คันนี้หรูมาก BMW X3 ครับ 20i xDrive นะครับ ตัวนี้เป็น LCI แล้วนะ ปี 2015 ครับ มาด้วยสีดำนะ ประวัติรถดีมาก รถมือเดียวป้ายแดง เป็นรถบ้านนะครับ เจ้าของซื้อสดมา วิ่งแค่ 110,000 กิโลเมตรเองนะครับ คันนี้ยังดียังไงนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นรถยุโรปที่สมรรถนะดีนะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า โอ้โห ตอนนี้ราคาเหลือหลักแสนเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของด้านหน้าเนี่ย กระจังหน้าโครเมียมนะฮะ ขนาดใหญ่แล้วก็มีไฟหน้าเป็นแบบไฟ LED แล้วนะครับ มีไฟตัดหมอก เซ็นเซอร์หน้าหลังมีครบเลยนะครับ สวยมากนะ คันนี้โครงสร้างสวยนะฮะ ไม่มีอุบัติเหตุหนักอย่างแน่นอนนะฮะ ทะเบียนเจ้าของเก่าสงวนคืนนะครับ นะรถมือเดียวด้วยนะคันนี้ มาดูล้อยางเนี่ยบอกเลยว่าสภาพยังใหม่ๆ เป็นยาง Bridgestone ครับผม ปี 2024 นะ บอกเลยว่าเพิ่งเปลี่ยนมานะ นี่ Bridgestone ด้วยนะ ตัวล้อแม็กครับ เป็นล้อแม็กเดิมๆของเขาเลยขอบ 18 นิ้วนะ ด้านข้างก็จะมีโลโก้เขียนว่า xDrive 20i นะ xDrive ก็คือขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวในตัวปรับพับไฟฟ้าได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยด้านข้างใหญ่โตมากนะ นั่งสบายข้างในกว้างนะฮะ ด้านข้างก็จะตัดด้วย คิ้วสีเงินนะครับ นี่ตามกรอบกระจกคิ้วสีเงินนะ แล้วก็ราวหลังคาเป็นสีเงินด้วยนะครับ สวยงามเลย ใครหารถใหญ่ๆนะ วิ่งต่างจังหวัดเนี่ยบอกเลยว่าช่วงล่างนิ่มมากนะครับ นี่ฮะด้านท้ายไฟท้าย LED มีโลโก้ X3 นะฮะ มีเซ็นเซอร์ท้ายปลายท่อนะฮะโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัดด้วย diffuser สีเงินนะฮะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าฝาท้ายไฟฟ้านี่ฮะวางของได้เยอะมากๆนะครับ นะนี่ใหญ่โตมากนะนี่ ข้างในนี่วางของได้อีกนะ อุปกรณ์ต่างๆดูดิ ครบถ้วนเลยนะครับ ใหม่ๆ ยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะนะฮะ โอ้โหนี่ดูดิทุกอย่างนะฮะ ครบถ้วนจริงๆ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลย กว้างไหมนี่ใส่ของได้นะฮะมีม่าน บังของนะฮะดึงมาปิดอย่างนี้ได้นะครับ ดูโครงสร้างนิดนึงต้องบอกว่าโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ไม่มีขยับเลยนะ ตะเข็บเดิมๆ สภาพสวยพร้อมใช้นะ นี่ ปิดง่ายๆนะฝาท้ายไฟฟ้าด้วย เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินก็จะทำงานเงียบๆนะบอกเลยว่าแรงมาก ภายในเนี่ยบุด้วยหนังสีน้ำตาลนะครับตัดด้วยลายไม้ต้องบอกเลยว่าลายไม้สีดำสวยมากนะฮะ กระจกไฟฟ้านะฮะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มีช่องวางของเยอะมากลึกมากนะ ด้านข้างตรงบันไดก็จะมีโลโก้คำว่า X-Line นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น X-Line นั่นเอง พวงมาลัยครับจะเป็น 3 ก้าน มี Multi-Function นะฮะ แล้วก็จะมี ในเรื่องของ Cruise Control แล้วนะครับ ตัวเลขไมล์ครับ ตัวนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 119,000 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ 100% เข้าศูนย์ BMW ตลอดนะครับ คันนี้มีประวัติศูนย์ด้วยนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ทั้งหมดนะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้าง คอนโซลต่างๆ สวยงามนะ มีไฟออโต้นะฮะ คอนโซลเนี่ยจะตัดด้วยสี ดำเงา high gloss แล้วก็ตัดด้วยสี silver ด้วยนะ บอกเลยว่าดูหรูดูสปอร์ตมากๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นปุ่ม push start จะอยู่ซ้ายมือของพวงมาลัยนะฮะ หน้าจอมีนะ ตัวนี้จะมีในเรื่องของ iDrive มาแล้ว ตัว LCI ของ 2015 เนี่ยจะมี iDrive เอาไว้ดูข้อมูลตัวรถนะว่ารถเนี่ย น้ำมันเครื่องเบรกเครื่องยนต์ผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังเนี่ยมันจะบอกได้หมดเลยบอก status ซึ่งขึ้นโอเคหมดเนี่ยคือรถใช้งานพร้อมใช้งานแล้วนะครับ นะก็เล่นกันได้ ในส่วนของล่างลงมาก็จะเป็นแอร์นะช่องแอร์ต่างๆสวยงามตัดด้วยสีดำเงานะครับ ล่างลงมาก็จะเป็นแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเป็นแอร์แบบดิจิตอลแล้วนะครับ นะเพิ่มลมตรงนี้ อุณหภูมิตรงนี้นะฮะ อุณหภูมิด้านซ้ายก็อยู่ตรงนี้นะครับ หมุนได้นะฮะในส่วนของล่างลงมาก็เป็นวิทยุครับ ใส่ซีดีได้นะฮะ ล่างลงมาก็จะมีช่องวางแก้วครับ2ช่องเปิดปิดได้นะฮะนี่เรียบร้อยดีนะครับ วางของได้นะฮะเกียร์ไฟฟ้านะฮะบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับออปชันก็ให้มาครบๆก็จะมี ออโต้โฮเบรกมือไฟฟ้าให้มาครบนะครับ ปรับโหมดการขับขี่ตรงนี้ฮะ Sport Comfort Eco Pro ได้3โหมดนะครับตัวนี้นะฮะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเมาส์สำหรับควบคุมหรือเล่นเจ้าจอกลางนั่นเอง หรือเขาเรียกว่า iDrive นั่นเองนะฮะ ที่เท้าแขนมีกล่องอยู่ด้านล่างนี่ใส่ของได้เยอะมากนะ สภาพสวยคอนโซลเนี่ยตัดด้วยลายไม้ผมว่าสวยนะ สีดูสปอร์ต ดูเท่นะแพนไปอีกคอนโซลหน้าต่างๆก็สวยงามนะรถมือเดียวเท่านั้นนะเจ้าของซื้อสดมาเลยนะรถบ้านนะ ไม่ช้ำแน่นอนนะคะแล้วดูเบาะหนังทุกตัวเนี่ยสภาพสวยงาม เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเลยนะนี่กุญแจเขาเป็น keyless นะนี่ดูสภาพแล้วก็ มีในเรื่องของ ปรับ memory 2จุดด้วยนะปรับไฟฟ้าใช้งานง่าย นี่ด้านหลังกว้างๆเลยนะต้องบอกว่านี่คือข้างในนี่คือโปร่งมากมีแอร์หลังนะฮะ ใส่คาร์ซีทอะไรได้นะครับ เป็นรถครอบครัวดูดิช่องวางขาเยอะมากนะครับ ใครต้องการรถกว้างๆใหญ่ๆนะคันนี้นี่ตอบโจทย์ตอนนี้ไม่กี่แสนเท่านั้นเองอะนะ โอ้โหถูกมากๆ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์หน่อย ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ ก็จะเงียบๆหน่อยเนาะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ Twin Power Turbo นะ บอกเลยว่าอัตราเร่งดีมาก แล้วก็ดูดิ เงียบมาก ภายในห้องเครื่องดูสะอาดเรียบร้อย นี่ให้ดูคานก่อน นะ ทุกอย่างเนี่ย สวยงาม ป้ายมอกอยู่ครบนะครับ สวยเดิมเลยนะฮะ ไล่มาดูเลยนะครับ ว่าเดิมๆนะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอน นะ นี่ นะฮะ ไล่ขึ้นมาฝากระโปรงนะ เดี๋ยวทางผมเนี่ยจะให้บริษัท Inspection by One2Car ออกใบการันตีให้ว่ารถคันนี้ไม่ผ่านการชนหนักน้ำท่วมใดๆนะครับ ให้ดูได้เลยว่า ซอกต่างๆเนี่ยเหล็กไม่มีเบี้ยวนะ สวยๆนะฮะ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับ BM X3 นะฮะ คันนี้นะ บอกเลยว่าราคาถูกมากนะ รายละเอียดเดี๋ยวลงไว้ใต้คลิปนะ สนใจโทร 0874408888 นะครับ ดูรถที่โยรัชดา BY คุณแบงค์พระราม 9 ห้วยขวางครับ